เราจะมาทดสอบปากกา ปากกาที่เป็นหัวแบบนี้ ใช้ในแท็บเล็ตของหัวเว่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่า เราจะเขียนก่อน เริ่มด้วยเขียน อ่า เขียนด้วยเส้นดินสอ เส้น อืม การขีดเขียนของเขานี่ อืม อืม แล้วก็เราลองมาเส้น เนี่ย เขาจะจิ้มไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่ อ่ะ นี่ก็เริ่มว่า อืม อืม ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่าไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ในการที่จะจดบันทึกอะไรพวกเนี้ย บางทีจะไม่ จะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีความต่อเนื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวติดติดขัดขัด ซึ่งถ้าสำหรับนักเรียนนี่ก็คิดว่ายังไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมาะที่จะใช้ อ่า ทีนี้มาเป็นปากกาตัวนี้ที่เราจะใช้กับ อ่า พวก iPad ได้ แล้วซึ่งเขาก็เคลมมาว่าสามารถใช้กับพวก Android พวก Samsung หรืออะไรทั้งหลายแหล่ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบ เนี่ย การกดเนี่ย ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ของหัวเว่ยโดยตรง มันจะมีปัญหา เนี่ย อ่า เนี่ย ในการที่จะจดบันทึกเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่ ไม่ค่อยเท่า เนี่ย อืม การจะจิ้มเขานี่ มันไม่ใช่ปากกาโดยตรงที่ทำมาจากให้ให้กับหัวเว่ย การทำงานก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ สม สมมุติว่าเป็นนักเรียนเนี่ย จะต้องเลคเชอร์ด้วยความรวดเร็ว จดตามอาจารย์บอกเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะพอไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยไม่แนะนำให้ใช้ ทีนี้มาลองอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งซื้อมา เป็นปากกา Stylus Pen เขาบอกว่า for iOS Android Windows for หมดเลย อ้าว เนี่ย ซึ่งมันไม่ได้เลย จิ้มยังไงก็ไม่ได้ เขียนยังไงก็ไม่ได้ คือ คือ ตัวนี้นี่ ใช้กับหัวเว่ยไม่ได้เลยเนี่ย เอ๊ะ มันต้องมีปุ่มอะไรหรือเปล่า คือมัน มันไม่ได้เลยอะ ตัวนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะเป็นปากการุ่นที่รองรับกับหัวเว่ยรุ่นนั้นๆโดยตรงดีกว่า เพราะว่าเนี่ยพอเราซื้อมาถึงจะเป็นไอ้แท่งแรก นั่นก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อ่ะๆมาละ เนี่ยพอว่าลงน้ำหนักไม่ ไม่ ไม่ถูกต้องหรือยังไงเนี่ย ตัวเขาจะเป็นเหมือนระเบิดระเบิดเนี่ย อืม ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ในการเรียนการสอนได้ ยาก ไม่แนะนำ แต่เป็นเหมือนดินสอมากเลย มีความสวยงาม แต่ว่าคงต้องไปใช้กับ iPhone ไม่สามารถใช้กับหัวเว่ยได้ อ่า อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ อ่า นั่น พอไม่ได้น้ำหนัก เขาก็จะเขียนไม่ดี นั่น ขอบคุณที่รับชม วันนี้จบการนำเสนอ ตัวปากกาที่ใช้กับหัวเว่ยที่ซื้อมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ปากกาที่ทางหัวเว่ยแถมให้เรา แต่เป็นปากกาที่เราซื้อมาเพื่อทดแทน แต่ก็ไม่สามารถใช้งานได้ดี ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ